เอาละครับขอกราบสวัสดีคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Linerangers ครับผม เราจะมารีวิวตัวละครนะครับผมเอเลนนะครับ นี่ ในร่าง Ultra เขาเป็นสายพลังนะครับผม นี่ จุดยืนก็ห้าสิบนะครับผม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ได้อัดคลิปนานเลย เรามาดู skill หนึ่งกันเลยดีกว่าครับผมนะ นี่ปึ๊บ สร้าง barrier ในพื้นที่สามวิหรือสร้างโล่เองครับ เพิ่มพลังชีวิตนะครับผมนี่ buff หน้าป้อมนะครับ skill หนึ่ง skill สองครับผมนะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนี่ครับผม ตามนี้เลย สลับตำแหน่งเหมือนเหมือนอ่าเหมือนแซนคลิปเลยนะครับผมนะ นี่ ปานนี้เลยนี่ skill สองก็นี่ครับผมนะ สลับแล้วครับข้ามตำแหน่งนั่นแหละครับ มา เรามาดูปุ๊บนี่ตามนี้ครับผมนะนี่ นี่ครับผมนี่มาเราไป stage หลักกันดูดูครับผมนะว่าจะเป็นยังไงตัวนี้ ลิ้นอาจจะพันกันนะครับผมนะเพราะผมพูดไทยไม่ค่อยชัดนะ เห็นหลายๆคลิปพูดไทยไม่ค่อยชัดนะผมนะ ถ้าธรรมดาผมพูดไทยชัดอยู่แต่อัดคลิปไม่เป็นไรพูดพูดไทยไม่ค่อยชัดพูดลิ้นพันกัน นี่ ฟังอาจจะไม่ลื่นหูนะครับผม มา นี่ครับผมปึ๊บ buff หน้าป้อมออกมา buff หน้าป้อม นี่ปึ๊บ buff เร็วนะครับผมนะ buff เร็ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวมิคาสะนะครับผมนะนี่นี่ครับผมแปลงเป็นปึ๊บไททันจู่โจมครับผมข้ามไปแล้วปึ๊บนี่ครับผมนะ นี่ข้ามไปแล้ว damage อาจจะไม่แรงมากครับผมนะแต่ถ้าตัวแพ้ทางครับผมนะตัวธาตุน้ำอะจะแรงครับผมนะตัวนี้ นี่ครับปึ๊บตัวนี้ผมปั้น max แน่นอนนะครับผมนะนี่ปั้น max สองร้อยสี่สิบแน่นอน นี่ครับผมนี่ ปึ๊บนี่นะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในร่าง hyper อีกนะครับผมนะ เดี๋ยวหาโอกาสก่อนเวลาไม่ค่อยว่างเลย นี่ผมเรามาดูอีกสักรอบนะครับผมนะว่า มันจะเป็นยังไงครับผมนะนี่ประมาณนี้เลย มา นี่บับน้ำป้อมปึ๊บ ขี่วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมา ปึ๊บ นี่ข้ามไปแล้วครับผมนะผมไม่รู้ผมยังไม่รู้นะครับผมนะว่ามันกว้างสักเท่าไหร่นะการข้ามมานี่แต่ตามที่เห็นเลยครับไม่ไกลสักเท่าไหร่ นี่ข้าม ปึ๊บกัดนิ้วตัวเองแล้วข้ามไปนะ โคโลโบนี้ก็เป็นโคโลโบดังครับผมนะ คนจะรู้จักมากอยู่นะครับผมนะ สำหรับใครที่เป็นสายอนิเมะนะครับผมนะ นี่ป้อมมันก็แตกแล้ว มา ไปเราไปต่อ พี วี พี กันเลยดีกว่าครับผมนี่ ตอนนี้ผมก็อยู่ลีกทองสองครับผมนี่ตามนี้เลย ชื่อโอเคสบาย เราจะมาเล่นกันสามครั้งครับผมนะนี่ครับผมผมใช้ใช้คู่ แซนกิฟเลย ปึ๊บมาปึ๊บปึ๊บ นี่มา ปล่อยแซนกิฟไป ข้ามด้วยกัน นี่ครับผมข้ามปึ๊บข้ามไปแล้วครับผมนี่วิ่งไปแล้วนู่น นี่ครับผมนี่ไปยืนกันเลยนะยืนกันขีปนาวุธกับ skill พวกต่างๆตัวนี้เหมือนจะเอามาปราบคาริสได้อยู่นะครับผมนะตัวนี้ ข้ามไปตีคาริสนะ นี่ประมาณนี้เลย สบายกดคูณสองไปเลยนะครับผมปึ๊บนี่ นี่ มาเดี๋ยวผมขอลองอีกตาหนึ่งเฮ้ยตาหน้าผมขอลอง คัดเลือกทีมที่มีคาริสก่อนนะครับผมนะว่า จะข้ามไปตีถึงไหม นี่ครับผมนี่มา มีคาริสไหม ทีมนี้จริงๆนะครับผมตีถ้าตีก็ไหวครับทีมนี้แต่เราไม่เอาครับเราต้องการคาริส นี่ปึ๊บคาริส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 อยู่ไหนคาริส ปึ๊บ หาก่อนนะครับผม ไม่มี นี่ก็ไม่มี ปึ๊บอืมไม่มี ทีมพวกนี้ผมที่รีมานี้ตีชนะหมดนะครับผมนะผมจะตีนี่ก็ชนะสบายครับ ปึ๊บ คาริสอยู่ไหนทีมเดิมปะเนี่ย ปึ๊บไป คาริสแรงต่ำเนี่ยจะมีไหมเนี่ย วันนี้ก็วันเสาร์ครับผมนะ วันที่อัดคลิปนี้วันเสาร์รีจะรีแล้ววันนี้ คนถนนเล็กขึ้นไปเยอะละ ผมยังไม่ทันได้ไต่เลยเพิ่งจะไต่ไม่เท่าไหร่ คาริสอยู่ไหน ปึ๊บโอ้ไทกะไทกะ ลองตีไทกะไหมมาเราจะมาลอง ตีไทกะไหม ไม่น่าไหววะทีมผมแพ้ไทกะไม่เอาดีกว่า หาคาริสเหมือนเดิมคาริสคาริส ปึ๊บมีไหมคาริส อืมไม่มี โอ้โห ตัวบินแบกครับนี่ตัวบินแบก ไม่ต้องตกใจนะครับว่าจะโปรไหมเขาคัดทีมเตียวนะครับผมยื้อตัวข้างล่างยื้อเอา ข้างบนก็ไปตีป้อม คัดทีมไม่มีตัวกันบิน คาริสมีไหมโอ้โห ปึ๊บ อ่าไม่มี บอทนะเมื่อกี้เห็นไหมแบบลืมดูเมื่อกี้โปรไฟล์บอทน่าจะเป็นบอทเมื่อกี้ คาริสอยู่ไหนปึ๊บ อ่ะผมหาตัวธาตุน้ำดีกว่านะ เอาตัวธาตุน้ำยืนไกลๆสักตัวดิ หาก่อนแป๊บนึงครับโอ้ทีมเหมือนทีมช่วงแรกเลย โอ้โหน้ำเยอะเลยตีก็ชนะง่ายเกินทีมแบบนี้ ปั้นในตัวไม่โหดอ่า นี่นะครับผมนะไม่ต้องเสียนะครับแบบนี้นะโปรแน่นอนนะครับผม โปรแน่นอนแต่เราจะปล่อยมันลอยนวลนะครับผม โอเค ปึ๊บโอ้โหทีมในตำนาน เฮ้ยธาตุไฟว่ะ มาเรามาลองตีธาตุไฟกันดูดีกว่านะครับผมว่าจะไหวไหม เราก็มีเคนอีเกิลนะครับผมนะนี่เคนอีเกิลกับดาวินชีนะครับตัวธาตุน้ำ เรามาดูก่อนกันดีกว่านะครับผมนะว่าตัวธาตุไฟมันจะข้ามไปได้ไหมปึ๊บมา นี่มาเอามาสองตัวเลยแซนกิฟกัน มันมีตัวบินมาลืมลืมดูมา ไม่เป็นไรเรามีตัวกันบินอยู่ นี่ครับปึ๊บไปไป ปึ๊บกดคูณสองเลยดีกว่านะครับผม นี่เลย โอ้สบายแบบนี้สบายเลย ผมขอไม่พัดแช่นะมันจะทำร้ายเกินไป มา ข้ามไปโอ้ข้ามข้ามข้ามโอ้ข้ามไกลอยู่นะ ปึ๊บข้ามไกลอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหม นี่เอาเอเลนไปตีป้อมโจโจโอ้โห easy easy ง่ายเกิน ชนะง่ายเกิน ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวเอเลนนี่ถ้าเจอพวกตัวธาตุน้ำนี่ถ้าข้ามไปได้นี่ยิ่งยิ่งแรงนะครับผมนะ ผมรู้สึกว่าใช้งานดีนะครับผมนะ เมเลดัสเลยครับ เอาจริงๆทีมนี้นะครับผมนะ ก็ชนะนะง่ายง่ายด้วยนะครับผมนะแต่จะดัดจะปาดหงุดหงิดสักเล็กน้อยนะครับผมนะผมเลยไม่ตี อือหือ ธาตุนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมนะทีมนี้ไหมพูดผิดโอ้ เฮีย ปึ๊บโอ้โหมีจะ ทีม ถ้ามีคนนกสักยี่สิบอันนี้น่าจะขึ้นไปท้องนี่ขึ้นไปประมาณเพชรได้นะโอ้โห นี่ไงครับ มา เรามาตีตำนานดูดีกว่านะครับนะว่าจะไหวไหมผมขอเช็คแป๊บนึงนะ ปึ๊บโอ้โห คิงนะ ตัวเมตาคิงริว ตัวตลกโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ตีดีกว่านะผมนะเมื่อกี้ ไม่ตีดีกว่า ปึ๊บโอ้โห โอ้โหสบาย สบาย สบายไหมโอ้สบายทีนี้มา ปั้นเดี๋ยวตัวไม่ค่อยโหดนะครับทีมเมื่อกี้ ตัวใช้ได้มีไม่กี่ตัวเอง มา จะไหวไหมปึ๊บสบายรู้สึกว่าเหมือนจะสบายนะแต่ไม่สบายหรอกรู้ละ หรือจะสบาย ปึ๊บข้ามไปเอเลนเอเลน ปึ๊บเดี๋ยวจะปั้น มิคาสะ ตัวนางเอกนะครับผมนะขึ้นมาใช้คู่กับมันนะ มันก็เป็นธาตุไม้เหมือนกันแต่ไม่ทะลุอมตะ skill ตัวนั้นเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวนะครับผมนะตัวนั้น วันนี้เอาตัวนี้ก่อนปึ๊บมา คลิปนี้น่าจะลงไม่ไม่เกินวันจันทร์นะครับผมนะเอาคลิปนี้ลง วันที่ผมอัดวันเสาร์วันนี้ นี่ครับผมนะโอ้สบาย นี่ครับผมนะเอาไป พวกตัวข้ามนี่ครับผมนะข้อดีของมันคือหนึ่ง ไปรับขีปนาวุธแทนเพื่อนนะครับผมสอง บางตัวมีตัว skill แคบๆนะครับผมนะพวก skill แคบใส่กลุ่มหน้า มันจะไม่ถึงตัวที่เรายืนนะครับผมนะตัวพวกอ่าอย่างเช่นนะดาวินชีอะไรประมาณนี้ครับผมนะมันจะไม่ถึงนะครับผมมีบางประเภทนะครับผม นี่ก็คือข้อดีของมันนะครับผม สามพวกตัว บางทีนี่อย่างผมนะอย่างกับเอเลนนี่ พวก skill อย่างนี้ มันสามารถสร้างใส่พวก ตัวธาตุน้ำนะครับผมตอนมันข้ามมันจะสร้างความเสียหายนะครับผมนะ นี่ นี่สร้างความเสียหายของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผมผมไม่รู้นะว่ากว้างเท่าไหร่นะครับผมตอนมันโจมตีลงความรุนแรง แต่ก็พอจัดการพวกบอสจระเข้อะไรได้สบายอยู่นะครับผมนะตัวนี้ ผมดูทรงละ โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะแล้วกดติดตามด้วยครับ ส่วนอะไรนะครับผมกิววอลนี่ครับผมนะปึ๊บกิววอลนี่ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ มีคนเห็นมีคนเรียกร้องเยอะนะครับผมนะว่าอยากให้กิลเลตกลับมานะครับผมนะไม่มีเกียร์ใช้พวกรหัสใหม่ๆบางคนนะครับผมก็กลับมาเล่นเยอะแล้วครับผมนะเพราะกิจกรรมโคลโบนะครับผมนะ มีอะไรบ้างอะเออสลามอะไรนะครับผมนะ มาเยอะนะครับผมนะสลาม ดันมาจีนะครับผมนะมีแต่เรื่องที่ผมรู้จักนะ ผมก็มาเล่นเป็นบางครั้งบางคราวนะแต่ผมไม่ได้เล่นเต็มที่นะ นานเล่นทีนะครับผมนะแต่โคลโบนี้ผมก็มีความชอบส่วนตัวนะครับผม ตัวนี้หนึ่งความชอบส่วนตัวเลยนะครับผมนะผมถึงจะปั้นแม็กนะครับผมนะ ตัวสอง ใช้งานดีอยู่นะครับผมนะตัวนี้นะโอเคครับก็จากกันไปจริงๆแล้วนะครับผม อย่าลืม กดติดตามนะครับผมนะ มาเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย